สวัสดีค่ะ สมาชิกค่ะวันนี้ เจ ซี Product นะคะนำเสนอเลยค่ะ นี่เรามีน้ำยาซักผ้าดีๆแล้วนะคะ ก็ต้องมีน้ำยาปรับผ้านุ่มคู่ใจด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสีชมพูนะคะ กลิ่นแบบว่าโอ้ยสมาชิกหน้าถุงเขียนเลยนะ floral นั่นเองนะคะ ซึ่ง หนึ่ง ถุงใหญ่แบบนี้นะคะ แปดร้อยมิลลิลิตร ค่ะทำไมเราถึงจำเป็นนะต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ คู่กับน้ำยาซักผ้า เพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะสมาชิกอุ้ยตายแล้วขนาดถือยังหอมเลยอะ่ะคือน้ำยาปรับผ้านุ่มอะนะคะ จะช่วยในการขจัดผ้าที่ลีบติดตามตัวทำให้เวลาที่เราใส่ชุดใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะคะ ก็จะดูพริ้วนะคะ เวลาที่เราสวมใส่ด้วยนะคะ และทำให้ผ้านุ่มไม่หยาบกระด้างรีดง่ายนะคะ ป้องกันการเกิดรอยยับด้วยนะ ที่สำคัญเลยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มจะทำให้เสื้อผ้าของเรานะคะ มีกลิ่นหอมและป้องกันกลิ่นอับชื้นด้วยนะคะ ส่วนประกอบค่ะมีซิลิโคนค่ะ ช่วยเวลาที่แบบเราซักปุ๊บนะคะ สียังคงสวยนะ ตั้งแต่เราสวมใส่ตั้งแต่ครั้งแรกหรือแม้ตั้งแต่เราซักครั้งแรกเลยนะคะ และก็ถนอมใยผ้าด้วยนะคะ ใส่ปุ๊บเนี่ยผ้าจะนุ่มฟูน่าสัมผัสนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าของเราจะมีความยืดหยุ่นด้วย แล้วก็ใส่ได้อย่างยาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครกำลังมองหาโอ้โหน้ำยาปรับผ้านุ่มดีๆนะ วันนี้ค่ะ Joy Wash น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรนี้สีชมพู หนึ่ง ถุงใหญ่ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ กลิ่นนี้หน้าถุงจะเขียนว่า floral นะ ใครชอบกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้มีความสดชื่นนะคะ ตรงไปเลย เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านแล้วจะติดใจค่ะ